ว่าไงทุกคนเรากลับมาแล้วนะเออใช่หลังจาก2สัปดาห์ ถามว่าหายไปไหนก็ไม่ ก็ขอบอกเลยว่าเราขี้เกียจมากๆ จนเราลืมลงคลิปนะทุกคนนะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเขาก็กำลังจะเอา pirate Stickman กัน ซึ่งใช่แล้วในคลิปนี้ผมน่ะจะมาสอนตามหาติจะโอ้ ตอนนี้ผมได้เขียนสคริปต์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็เจอ Melting Stickman แล้วนะ แล้วก็คลิปนี้ผมจะมาสอนหา Stickman ใน dessert กันนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Find the Stickman นั่นเอง ถามว่าคือทำไมไม่ไปเล่นแบบอื่นบ้าง เพราะว่าผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี เออ ใช่แค่นั้นเลย จริงๆนะ ต่อมาเราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็จะเจอกับพระราชา Stickman นะ เป็นระดับ easy เลย นี่แล้วก็มาตรงนี้นะทุกคน นี่ตรงมงกุฎนะ ทุกคนให้กดตรงมงกุฎนะสำหรับคือเราเล่นในมือถือนะ มันก็เลยแบบอาจจะมองไม่เห็นว่าเรากดตรงไหนก็คือให้กดตรงมงกุฎ แล้วตรงนี้ก็จะเปิดออกมานะทุกคนนี่ แล้วตรงนี้เทเด Frosty Stickman ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวอาจจะมาสอนหาในเร็วๆนี้นะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อมานะทุกคนให้เราเดินมาแถวๆตรงนี้เลยนี่ไปตรงไหนกันนี้เอาเป็นว่าเราเข้ามาในร้านก่อนละกันนะทุกคนนี่มันจะมีพลั่วอยู่ให้เราหยิบพลั่วมาเลยนะครับ ก็เดินเข้าไปเก็บพลั่วนั่นแหละเออนี่แล้วก็ปลากัวระดับชำนาญนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วเราก็ได้แล้ว Invisible Stickman ต่อมานะครับเราก็จะมาหา Funny Stickman นะ ความจริงมันก็คือ Troll Stickman นั่นแหละ นี่นะ ตรงนี้จะเป็น obby สำหรับคำตอบนะ แต่ว่าเราไม่ต้องการคำตอบนะทุกคน คือเขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้เราเขียนคำว่าทับ e answer นะ แต่อันนี้ของผมคือมันเหมือนเป็นแบบเป็นอักษรพิเศษหรือยังไงของมันก็ไม่รู้ คือมันไม่ใช่แบบเขียนผิด คือมันไม่ใช่คีย์บอร์ดปกติที่ซัมซุงก็แถมมาให้นะทุกคน คือมันเป็นคีย์บอร์ดพิเศษที่ผมใช้แอปเอานะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้หรือ Roblox ไม่รองรับก็ไม่รู้นะ สงสัยสคริปต์มันไม่ได้เนี่ย เห็นไหมมันขึ้นว่า can use emote here นะ ซึ่งความจริงแล้วมันได้นะทุกคน สามารถไปดูคนอื่นได้เลยนะคะว่ามันได้หรือผมอาจจะเขียนผิดก็ไม่แน่ใจนะ ก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าคือแบบผมเคยทำอย่างนี้จริงๆใช่ เอาเป็นว่าให้ทุกคนไปเขียนเอาเองแล้วกัน ผมใช้ Face Emoji Keyboard นะทุกคน มันก็เลยอาจจะบั๊กนิดนึง สคริปต์มันอาจจะใช้งานไม่ได้หรือมันอาจจะบั๊กเนาะ ต่อมาในตรงนี้นะ เข้าไปเลย นี่ Camel Stickman นะ หรือว่า Stickman อูฐนั่นเอง ส่วนในตรงนี้ก็มี Cactus Stickman นะ หรือว่า Stickman กระบองเพชรนั่นเอง ในส่วนตรงต่อมาเนี่ยให้เราขึ้นมาตรงนี้นะทุกคน มันจะมีทางให้เราปีนขึ้นไปได้เนาะนี่ แล้วก็มาตามทางเลย ก็ไปเรื่อยๆนะทุกคน เดินไปเรื่อยๆ นี่ถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆอีก ตรงนี้มีอี Sandstorm Stickman ที่ผมเกลียดมากๆอยู่ นี่นะ นี่แล้วก็ได้แล้วนะ Photo Stickman แล้วต่อมาเราก็จะมาหา Sandstorm นะทุกคน แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เดี๋ยวเราก็ไปหาตัวอื่นกันก่อนเนาะ เพราะว่าแบบมันเอายาก นี่ไงร่วงแล้ว ร่วงอีกรอบ ดี ร่วงตลอดเลย ซึ่งใช่ผมไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหา Stickman อันอื่นก่อน เพราะว่ามันจะเสียเวลามากกว่านี้นะ โอเค นี่แล้วก็ตรงนี้ ฟึบ ไปอย่างนี้นะทุกคน อันตรงนี้จะพาไป Temple นะ แต่เรายังไม่เข้า Temple นะ วันนี้เรามาหา Stickman ที่ dessert และใช่ นี่ก็คือ Swimming Stickman หรือ Stickman ที่กำลังว่ายน้ำอยู่นั่นเอง แล้วก็นั่นแหละ ในการหา Stickman ของวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครอยากให้หาในดินแดนไหนต่อนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าอยากให้หา Stickman ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แต่ขอไม่เอาอันยากเกิน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย